<laughs> ฮิว ซอย ซอย พี่น้องฟัง ซอย กะเทยสำน้อยถืกตำรวจจับ ย้อนว่าขับรถผ่าไฟแดงจ้า <laughs> ก็บ่ได้ว่าดอกค่ะ พี่หลวดค่ะ เท่าที่เบิ่งนะคะเนาะ สามแยกไฟแดงท่าพระค่ะ โดนค่ะ <laughs> เป็นหยังกล้องตามไฟแดงคือสั่นซ้ำหัวปอดมันแท้ สัตว์แฮง สัตว์ฮ้าย สัตว์ขาด เห็นฮอดแตดผู้ขับยังว่า โอ้ย อันขับรถผ่านหลังเส้น อยู่หลัง อันเลยเส้นเหลืองอำพันระหว่างที่เป็น บ่แม่น อันไฟเหลืองอำพันว่าซั่นว่า หรือว่าผ่าไฟแดงว่าซั่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย อันไฟแดงสามแยกท่าพระโกสุมพิสัยทางไปบ้านข่อยเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเฮ็ดไฟแดงใหม่ เพิ่นเฮ็ดแบบอันกล้องจับแบบผู้ผ่าไฟแดงน่ะนะ บัดนี้ โอ้ย จักจั่งใดบุ ก็เป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดเป็นวินับถอยหลัง หรือจั่งใดก็ เวลาข่อยขับรถผ่านยามใดนี่ ข่อยได้ใบสั่ง ข่อยขับรถผ่านยามใด เป็นแบบบ่สุขใจในการขับรถแหม จั่งใดบุ แบบคือ โอ้ย ไฟเขียวอยู่ดีๆ กูต้องเบรกบ่นอ กูต้องเบรกบ่นอ กูต้องเบรกตั้งแต่แม่นไฟเขียวพี้ล่ะ เวียนพึบๆ แล้วก็เหลืองจั่งซี้นะ ก็พึบนิดเดียวแล้วก็เหลือง ไผสิไปทัน ทางกะทางค่อยๆ มอๆ บัดนี้ โอ้ย ก็นำด่าเขาไปโลดแล้ว คันข้างหน้ามันพาเฮ็ดเนาะ ข่อยบ่ได้ว่าข่อยสิซัวผู้เดียวเด้ล่ะ คันอีข้างหน้ามันบ่ไป จ้างข่อยมาสิไปเนาะ เว้ย เสียเลยว่า 800 วะ ว่าละศูนย์ ถามว่าเฮ็ดผิดบ่ ผิด บ่เถียง กฎหมายจราจรบ่เถียง เมื่อผิดคือผิด ยอมรับผิด แต่แห่งสิจ่ม <laughs> ส่ำนี้ล่ะ ศูนย์ โอ้ย 800 800 จะว่าหมอยโลนแม่มึงเอ้ยวะ ส่ำนี้ล่ะ